คนที่ชอบโกหก ทั้งที่รู้ๆจะไม่ทำความชั่วอย่างอื่นเป็นไม่มี พอทำขึ้นมาแล้วก็โกหก พอทำขึ้นมาแล้วก็โกหก มันก็เลยโกหกไปเรื่อยแล้วเป็นนิสัยไป นี่แหละ พอจากนั้นมันก็ขาดความเชื่อถือแล้วทีนี้ถ้าคนไม่ได้สังเกตก็ใช่ ฟังไป เพราะนั้น เมื่อ โกหกไปแล้วมันคิดว่ามันจะจบไม่ใช่นะ การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ในเมื่อโกหกไปแล้วนั่นแหละ การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ม้าถนนหนทางเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คน เป็นคนพูด ถูกต้องไหมเป็นธรรมไหมมีเหตุมีผลไหม พูดตามหลักธรรม ทำคำสอนไหมพูดเป็นธรรมไหม นี่การเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะหมู่พวกเพื่อนพวกเราใครก็ตามนะ ถ้าพูดออกไปแล้วโกหก จับได้ว่าโกหกอย่าไปไว้ใจกันแล้วกันนะให้ระมัดระวังเลย คนคนนี้มันจะไม่ทำความชั่วอย่างอื่นเป็นไม่มีนะให้เราตั้งความสงสัยเอาไว้นะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะทั้งนี้ทั้งนั้น พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าท่านให้ใช้ปัญญานะ ไม่ให้ใช้ศรัทธาอย่างเดียวนะ ศรัทธาคือความเชื่ออย่างเดียวไม่ใช่ต้องให้ใช้ปัญญา ปัญญาในความเชื่อนั่นอีกที่เราเชื่อไปเนี่ยมันถูกต้องไหมมันเป็นธรรมไหมมีเหตุผลไหม สิ่งเหล่านี้เราต้อง ถ้าเรายังไม่เคยพบเคยเจอเราก็ตั้งความ ให้นิ่งไว้ก่อน ให้หยุดไว้ก่อนอยู่ในความสงบไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนให้สังเกตก่อน อย่าเพิ่งเข้าไปในจุดนั้น นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา
สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ